สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เห็นมะเขือแล้วก็ทำซุปมะเขือกันเลยค่ะ โอ้ย อากาศยังบ่หายหวัด หูอื้อตันดัง ฮือฮือฮือคือเก่าอยู่ โอ้ย อากาศบ่สู้ดี หนาวหนาว อาบน้ำก็หนาว หรือเราสิบ่อาบน้ำดีพี่น้อง <laughs> เฮ็ดจั่งใดเรา สาดน้ำเข้ากำแพง <laughs> ข้อยคือหัวคักแท้มื้อนี้ <laughs> จักแม่นข้อยกินอิหยังไปน้อ โกโก้หรือกาแฟ <laughs> โอ้ย เว้าหลายเลย มาเข้าเรื่องเฮ็ดซุปมะเขือกันค่ะ อันดับแรกเราก็ปาดเอา เขาเอิ้นอิหยังน่ะ จุกมะเขือ ใช่ไหม เราก็ปาดออกนะคะ สูตรข้อยบ่คือบ้านคือเมืองเขาเจ้าต้มเบิดลูกค่ะ ข้อยปาดก่อน แบ่งซีก แล้วข้อยเอาไปต้มนะคะ ข้อยว่าวิธีนี้มัน work นะทุกคน ลองเฮ็ดตามนะ สุกไวไว มะเขือคือแก่คือคนซื้อแท้บัดนี้ เอ้ย คือคนขายตั่วล่ะ <laughs> อุ๊ย ว่าให้เขา คนซื้อก็เฒ่า คนขายก็เฒ่า พากันมะเขือก็เลยแก่ทั้งหมดหรือเปล่านี่ คนเห็นหม้อที่ข้อยสิต้มมะเขือบ่น่ะ ข้อยใส่เกลือไว้แล้วเด้ จักเขาใส่บ่ใส่สูตรข้อยก็ปาดจั่งซี้ล่ะค่ะ ปาดแล้วค่อยเอาไปต้ม ใช้เวลาโดนโดนเนาะ แทนที่สิเอาเขียงมาวางแล้วก็ปาดเนาะ เพิ่งคิดได้เมื่อกี้เลยค่ะ <laughs> ข้อยเว้าเออไปหลายคำเลย คันลูกข้อยมาได้ยินเนี่ย แม่พูดไม่เพราะเลยนะ แม่พูดคำว่าเอออย่างนั้นน่ะ หุย เด็กน้อยสิมาว่าแม่ได้บัดนี้ หือ มาเบิ่งคลิปแม่แล้วก็ แม่พูดไม่เพราะ เนิน บ่ดีเลย แม่ขอโทษนะครับ กินซุปมะเขือก็ใช้เวลาโดนโดนกับการปาดมะเขือพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง ความ อุ๊ย นั่น พูดอีกแล้วไม่ดีเลย ความฉลาดของข้อยแทนที่จะเอาเขียงมาปาดนี่ แล้วเราก็เอามะเขือที่เราล้างน้ำแล้วนะคะ ใส่ลงไปในหม้อน้อยเอาเจาะเรานะคะ หม้อน้อยอันนี้ซื้อมาในราคา100กว่าบาทอยู่ที่โลตัสพิกัดนะคะ บ่ได้มี อุ๊ย เราพูดอีกแล้วขอโทษค่ะ คือเราซื้อกันที่โลตัส เอาแล้วข้อยคือตัดมาล้างจาน ข้อยตัดคลิปอีก อยู่ๆก็ต้มมะเขือเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำความสะอาดถ้วยชามนะคะ ล้างถ้วย ล้างหม้อ ล้างจาน ล้างกะละมังถังแตก จานโผล่มาแล้วทุกคนก็เห็นมืออันตุมุตุมิของอีแม่แล้ว <laughs> อ้วนคักๆ คนเฮ็ดกับข้าวเป็นบัดนี้ ต้มมะเขือเสร็จแล้วก็มาอบปลาทู อบปลาทูเสร็จแล้วเป็นไงพี่น้อง ปลาทูครึ่งซีกข้อยเดะน่ะ เหลือแต่หลายมื้อก่อน ใส่ตู้เย็นไว้ ใส่พริกหยวกลงไปพร้อม และเราก็มา ตำค่ะพี่น้อง เอาบักพริกลงไปตำก่อนค่ะ พริกหยวกพริกแดงใส่ลงไป เผ็ดบ่ล่ะบัดนี้ ทั้งพริกหลายยี่ห้อเลยบัดนี้ ระหว่างเราสิตำพริกเราก็เว้าพื้นคุณสาเราก่อนเนาะ ผู้ใดเป็นคือกันบ่ นอนได้สักพัก พาลูกนอนได้สักพัก ลูกหลับ ลุกขึ้นมา หยิบโทรศัพท์ไปนั่งหลบมุมเล่นโทรศัพท์ ผู้ใดเป็นคือกันบ่ บ้านเจ้าสามีเป็นคือกันบ่ ทางนี้แปลกๆนะ เขาเฮ็ดอิหยังกับโทรศัพท์คุมื้อคุวันกะด้อเนาะ อิหยังก็ทรงรำคาญเนาะ ย้านเราไปวุ่นวายกับโทรศัพท์เพิ่นแท้เดะ หวงหวงโทรศัพท์ก็ได้ ปานสมบัติพันล้านเอาโลด คนแล้วเราก็ใส่ทุกอย่างลงไป เห็นบ่ค่ะ ร้อนร้อนควันออกหวดหวดเลย ตำบักพริกค่ะ พริก เฮ้ย เขาเรียกพริกหยวกไหมคะ พริกอะไรอะ อ๋อ นึกออกแล้ว พริกหนุ่ม พริกหนุ่มกับพริกชี้ฟ้าแดง เราเอาไปอบด้วยหม้ออบลมร้อนนะ คันผู้ใดบ่มี เอ้ย เอาอีก ขอโทษค่ะ เขาเรียกหม้อทอดไร้น้ำมัน ถ้าผู้ใดบ่มีหม้อทอดไร้น้ำมันก็เอาไปคั่วกับกระทะ ถ้าบ่มีกระทะก็เอาไปจี่ไฟ นี่เสร็จแล้วมะเขือเฮานี่ค่ะ วิธีนี้สุกง่ายสุกเร็วบ่เกิน10นาทีได้มะเขือต้มเลย แล้วเราก็ตักขึ้นมาตำใส่กับ บักพริกที่เราตำไว้เมื่อกี้ค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ เมนูนี้ร้อนๆ เมนูร้อนๆ พู้นเด้ ร้อนแล้วก็เราก็ยั่วยั่วค่ะ ยั่วเข้าไป ยั่วเข้าไป ตำแล้วตำ ตำแล้วตำ บึดจำบึด เอาบึดจำบึด แม่นหยังเนาะ ข้อยพากเรืออยู่ติ โอ้ย ไม่พูดอีกแล้วค่ะ นี่ใส่หอมแดงค่ะ หอมแดงนี่ก็หอมแดงพันปีในตู้เย็น <laughs> หอมแดงข้อยพันปีอีหลีพี่น้อง วิธีเก็บหอมแดงก็คือเอามาปอกล้างน้ำแล้วเข้าช่องฟิต ผู้ใดเก็บหอมแดงวิธีนี้บ่คะ ข้อยเก็บวิธีนี้ค่ะ เคยเอาตากแดดไว้แล้วมันขึ้นเชื้อราแหมทุกคน ซื้อมามันหอมแดงอยู่นี่มันบ่เป็นพวงคือบ้านเราเนาะ บ้านเราเป็นพวงแบบแขวนตากแดดไว้จั่งซี้ แต่อยู่นี่มันขายเป็นถุง ถุงละ10บาท 20บาทจั่งซี้ เราก็เลย วิธีคิดว่า เราก็ทำการ อิหยังเกาะ ล้าง ปอกเปลือกล้างแล้วก็เข้าช่องแข็งไว้นะคะ เอ้า ขั้นตอนต่อมาค่ะ กลับมาที่ป่นมะเขือของเรา ใส่ปลาทูที่นอนแช่ในตู้เย็นมาหลายวันค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ตำ หมู่เจ้าเห็นบ่ ข้อยตำลงไปแล้ว <laughs> ก้างมันโผล่ขึ้นมา กินไปกับก้างค่ะพี่น้อง เฮ้ย มันมีก้างอะ เฮาก็ตำๆ เฮาก็ค่อยพยายามหยิบก้างออกค่ะ ตำให้มันเละๆค่ะ ตำให้มันมะเขือเละหรืออิหยัง ผู้ใดมักแบบหยาบๆ เนื้อหยาบๆนะคะ ก็พอแหละ ตำไปตำมากระเด็นกระดอนทั่วโลกเลยบัดนี้ เอ้ย ทั่วครกค่ะ พูดผิดค่ะ ขอโทษค่ะ แล้วเราก็ใส่ใบผักพันปีในตู้เย็นคือเก่าค่ะ ใบผักนี้ซื้อมาแต่หลายวันแล้วนะคะ มันก็เหี่ยวเฉาตามกาลเวลาเหมือนคนทำคลิป โอ้ย จักอิหยังของข้อยพี่น้อง นี่แล้วเราก็ยวกๆต่อ เคี่ยมันลงมาแหน่ มันติดขอบ ก้างก็เอาออกค่ะ ตำค่ะ ตำเข้าไปค่ะ แล้วเราก็ค่อยสิมาปรุงนะคะ บัดนี้เราก็สิปรุงด้วยชูรส ปลาร้า น้ำปลานะคะ แล้วก็ข้าวคั่วนะคะ ส่ำนี้ค่ะ เน้นชูรสนะคะ แต่ว่าถ้าเราใส่รสดีลงไปนิดนึงมันก็แซ่บนะคะ บอกซุมเจ้าแล้ว เน้นชูรสอีหลีค่ะ หยวกๆใส่ตั้งหลายช้อน แหม ใส่ชูรสแล้วก็หยังนี่บัดนี้ ลุ้นอิหยัง ลุ้นทอง แม่เหรียญ วันนี้ใช้แม่เหรียญนะคะ ลุ้นทองแม่เหรียญนะคะ น้ำปลา บ่แต่เป็นตาเค็ม เอ้ย เค็มคักๆบัดนี้ ก็บ่เค็มเด้ เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็แซ่บอยู่ ชูรสหลาย นัวชูรสนั่น นี่ signature ข้าวคั่ว ทำไมเขาเรียก signature ตัวชูโรงนะคะ ข้าวคั่วแล้วก็ตำต่อไป สูตรนี้เพิ่งเคยลองทำค่ะ สูตรใส่ปลาทู เอ้ย หรือว่าเราทำไปแล้ว เอา ข้อยทำไปแล้วหรือเปล่า ไอ้ซุปมะเขือใส่ปลาทู น่าจะทำไปแล้ว ลืม เอ้ย ขี้ลืมค่ะ เห็นบ่ทุกคน เสร็จแล้ว มาทานด้วยกันค่ะ ซุปมะเขือใส่ปลาทู ผู้ใดซูมเห็นก้างคือข้อยบ่ ผู้ใดเห็นก้างแหน่ค่ะ ชี้แหน่ ก้างซากลากอยู่นะ <laughs> อุ๊ย แซ่บๆเด้อพี่น้อง มา